ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เมื่อเสี่ยวเฉวยอมแพ้เฉินเซี่ยงยิ้มให้มันเล็กน้อยเสี่ยวเฉวนอนมองท้องฟ้ามันบาดเจ็บสาหัสแม้ว่ามันจะปลุกพลังของตนเองขึ้นได้แต่มันพังพินาศย่อยยับต่อหน้าตัดสายฟ้าของเฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงหยิบเขาหญ้าวิญญาณนรกเล็กน้อยก่อนจะใส่เข้าไปในปากเล็กๆของเสี่ยวเฉวยเหล่าผู้ชมที่สายตาดีย่อมทราบว่านั่นคือหญ้าวิญญาณนรกมันทำให้เหล่าผู้ชมมากมายอุทานขึ้นด้วยความตกใจ พวกเขานับถือการกระทำของเฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงถึงกับมอบสมุนไพรที่ล้ำค่าหายากให้กับฝ่ายตรงข้าม ความเอื้อเฟื้อเช่นนี้ทำให้เหล่านักสู้ชอบเขตนิพพาน หลายคนพยักหน้าด้วยความชื่นชม ไม่นานหลังจากเสี่ยวเฉากลืนหญ้าวิญญาณนรกลงไป ร่างกายของมันก็ฟื้นฟูจนสามารถยืนขึ้นได้อีกครั้ง มันเค้นเสียงเบาๆแต่หลังจากนั้นไม่นานถ้อยคำคำหนึ่งก็ตามมาเบาๆขอบคุณ ยังไงซะเจ้าก็เป็นแค่สัตว์ประหลาดน้อยเจ้าทุบตีข้าไม่ได้หรอกเฉินเซี่ยงหัวเราะพลางกดฝ่ามือลงไปบนหัวเล็กๆของเสี่ยวเฉวส่วนมันทำไมยื่นหมัดเข้าหาเฉินเซี่ยงเฉินเซี่ยง ข้าอยากนับเจ้าเป็นอาจารย์ของข้าเสี่ยวโฉวตะโกนขึ้นทำให้เฉินเซี่ยงที่กำลังหัวเราะอยู่ถึงกับสำลักเซี่ยวสื่อเหลียงที่กำลังเคลื่อนเข้าหาเสี่ยวเฉวถึงกับชะงักฝีเท้าพลางอ้าปากค้างทุกๆคนต้องตกตะลึงอีกครั้งพวกเขาประหลาดใจที่เสี่ยวเฉวขอให้เฉินเซี่ยงเป็นอาจารย์ของมันนี่มันคำขออะไรกัน ทุกๆคนต่างเห็นว่าหลังจากที่พลังของเสี่ยวเฉวตื่นขึ้นตัวมันเกือบจะแข็งแกร่งกว่าเฉินเซี่ยงนั่นกล่าวได้ว่าตัวมันมีระดับเดียวกันกับเฉินเซี่ยงความแข็งแกร่งของเฉินเซี่ยงยังห่างจากคำว่าอาจารย์มากนัก หลังจากสู้เซียนเซียนมองอย่างว่างเปล่าอยู่ชั่วครู่จู่ๆนางก็หัวเราะคิกคักหนุ่มน้อยเจ้าต้องเรียกข้าว่านายหญิงด้วยนะงั้นหมายความว่าเขาต้องเรียกข้าว่าอาจารย์อาด้วยเหรอ ยู่หลันรู้สึกว่ามันน่าสนใจเล็กน้อย ดวงตาของนางประกายแววความฉลาดหลิวเมิ่งเอ๋อรู้ว่ายู่หลานกำลังคิดอะไรอยู่ นางคิดจะประลองกับเสี่ยวเฉวบ่อยๆกูตงเฉินและหวูไคหมิงแอบไตร่ตรอง ถ้าเสี่ยวเฉวกลายเป็นศิษย์ของเฉินเซี่ยง ถ้างั้น มันก็เทียบได้กับสหายและกลายเป็นศิษย์น้องของพวกเขา ทั้งสองตกตะลึงต่างคนต่างคาดไม่ถึงว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น จู่ๆเสี่ยวเฉวพลันคุกเข่าแล้วโขกหัวลงพื้นหลายครั้ง แต่ละครั้งที่มันโขกหัวลงหนักหน่วงเป็นอย่างยิ่งจนทำให้พื้นเป็นหลุมขนาดใหญ่ อาจารย์ เสี่ยวโฉวตะโกนขึ้นมันไม่สนใจว่าเฉินเซี่ยงจะรับมันเป็นศิษย์หรือไม่ เฉินเซี่ยงกลืนน้ำลายอึกใหญ่นี่มันกำลังจะเป็นศิษย์คนที่สองของเขาที่มีความแข็งแกร่งเท่ากับเขาเลยงั้นเหรอ เจ้าเป็นคนของทะเลนิรันดร์ไม่ใช่เหรอแต่ตอนนี้เจ้านับข้าเป็นอาจารย์ นี่มันไม่ค่อยเหมาะสมนะ เฉินเซี่ยงจ้องมองเสี่ยวเฉวพลางกล่าว ไม่ท่านลุงเซี่ยวสัญญากับข้าไว้ว่าเขาจะจัดหาการประลองให้ข้า ข้าแค่ต่อสู้ให้กับทะเลนิรันดร์เท่านั้น ข้าไม่เคยเข้าร่วมทะเลนิรันดร์เลยสักนิด เสี่ยวเฉากล่าวตอบมันจ้องมองเฉินเซี่ยงด้วยแววตาที่ไร้ซึ่งความเกลียดชัง ท่าทีของเสี่ยวเฉวแปรเปลี่ยนมากขึ้นทำให้เฉินเซี่ยงลำบากใจที่จะยอมรับอยู่ชั่วครู่ แต่เขาจำที่หวงเจเอียยนเทียนกล่าวได้ว่า เมื่อคนจากตระกูลต้าหลี่เชื่อมั่นในตัวเจ้าอย่างหนักแน่น วันนั้นคือวันที่โชคดีของเจ้า ดวงตาของเฉินเซี่ยงเปล่งประกาย เขายิ้มเล็กน้อยพลางกล่าวก็ได้ แล้วเจ้าจะเข้าร่วมนิกายผู้ฝึกตนหรือเปล่า นิกายเดียวกับอาจารย์ของเจ้าน่ะ กู่ตงเฉินแอบเริงร่าผู้ที่มีพรสวรรค์ราวกับสัตว์ประหลาดอีกคนกำลังเข้าร่วมนิกายผู้ฝึกตน และมันยังเป็นสมาชิกจากตระกูลต้าหลี่ด้วย ความขมขื่นปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเซี่ยวสื่อเหลียง เสี่ยวเฉวนับเป็นเมล็ดพันธุ์ชั้นดีที่มันพบหลังจากตามหามานาน แม้ว่าเสี่ยวเฉวจะไม่ได้เข้าร่วมทะเลนิรันดร์อย่างเป็นทางการ แต่เซี่ยวสื่อเหลียงกลับคาดไม่ถึงว่าเสี่ยวเฉวจะถูกเฉินเซี่ยงแย่งไป ไม่มีปัญหาอาจารย์ได้โปรดรับการคารวะจากศิษย์อีกครั้ง ขณะที่กล่าว เสี่ยวเฉวก็คุกเข่าลงพลางก้มหัวโขกพื้นอย่างรุนแรงจนทั่วทั้งลานกว้างสั่นสะเทือนเล็กน้อย ยามนี้เหล่าผู้คนที่มึนงงล้วนได้สติ พวกเขาต่างเปล่งเสียงอุทานขึ้น เหตุการณ์เช่นนี้ช่างหาดูได้ยากนัก ในอนาคตอันใกล้นี้ทั้งศิษย์และอาจารย์คู่นี้คงท่องเที่ยวไปทั่วโลกได้อย่างอิสระ หวูคามิ่งเดินเข้าหาทั้งใบหน้าปรากฏรอยยิ้มกว้าง เด็กน้อยเจ้ายังบาดเจ็บสาหัสอยู่ตามข้าไปพักก่อนเถอะเดี๋ยวข้าจะพาเจ้าชมนิกายผู้ฝึกตน เฉินเซี่ยงกล่าว อืมตามเขาไปเถอะเขาคือผู้อาวุโสของที่นี่ หากเจ้าอยากเป็นศิษย์ของข้าเจ้าต้องเชื่อฟังเขาเจ้าจะทำตัวเหมือนก่อนหน้านี้ไม่ได้เสี่ยวเฉวไม่ค่อยเต็มใจแต่เขายังคงพยักหน้าแล้วเดินตามบูคามิ่งไปการต่อสู้จบลงแล้วทุกๆคนล้วนแยกย้ายกลับด้วยอารมณ์อันหลากหลายการต่อสู้ในวันนี้ได้สลักลึกลงไปในความทรงจำของพวกเขาแม้จะเป็นเพียงการต่อสู้ของนักสู้ขอบเขตนักสู้แท้จริง แต่มันก็ทำให้พวกเขาประหลาดใจเป็นอย่างมากโดยเฉพาะกับเฉินเซี่ยงพวกเขาล้วนสลักชื่อนี้ลงไปในใจ เซี่ยวสื่อเหลียงมาพักที่นิกายผู้ฝึกตนกับพวกข้าสักครู่ดีไหมกู่ตงเฉินยิ้มพลางกล่าวเซี่ยวสื่อเหลียงแค่นเสียงเย็นชาแต่ยังเดินตามกู่ตงเฉินไปยังดินแดนลี้ลับของนิกายผู้ฝึกตน เฉินเซี่ยงเองก็เดินตามไปด้วยยู่หลันเองก็อยากตามไปแต่นางก็ต้องจากไปพร้อมกับหลิวเมิ่งเอ๋อนางรู้ว่าในอนาคตนางค่อยเล่นกับเสี่ยวเฉวก็ได้ภายในนิกายผู้ฝึกตนเซี่ยวสื่อเหลียงดื่มเหล้าพลางถอนหายใจยาว ดูราวกับเขาจะแก่ขึ้นข้าเคยต่อสู้กับตาเฒ่านั่นและก็เคยต่อสู้กับศิษย์ของเขาด้วยเซี่ยวสื่อเหลียงถอนหายใจอย่างเศร้าโศกยามนี้เขาไม่ได้เกลียดเฉินเซี่ยงแล้วเพราะเขารู้ว่ายังมีสิ่งต่างๆมากมายที่ต้องจัดการก่อนที่มหาภัยพิบัติจะมาถึงกู่ตงเฉินยิ้มพลางกล่าวถามเจ้าอยากเจอเขาหรือเปล่าท่าทางหวาดกลัวปรากฏขึ้นใบหน้าของเซี่ยวสื่อเหลียงไม่มีทางไร้ประโยชน์จริงๆข้าลงไปหาเขาอยู่บ่อยๆเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยน้ำเสียงดูหมิ่นปกติแล้วเขาไม่กลัวเซี่ยวสื่อเหลียงยิ่งที่เขาได้รู้ว่าเซี่ยวสื่อเหลียงหวาดกลัวหวงเจียนเทียนขนาดไหนแล้วด้วย ดูเหมือนเซี่ยวสื่อเหลียงจะเคยประสบพบเจอกับวิธีการอันบ้าคลั่งของหวงเจียนเทียนไม่แปลกใจเลยที่เจ้าไม่ธรรมดาขนาดนี้หัวใจของเซี่ยวสื่อเหลียงหล่นวูบ เขาค่อนข้างเข้าใจในตัวหวงเจเอียยนเทียนและทราบถึงวิธีการที่เขาสั่งสอนศิษย์ของตน กู่ตงเฉินยิ้มพลางกล่าวถามเซี่ยวสื่อเหลียงเจ้ายังจะร่วมมือกับพวกข้าหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าเจ้าสังหารนักสู้ขอบเขตนิพพานของทะเลนิรันดร์ในดินแดนลี้ลับแห่งเต่าทมิฬไปหลายคนหรอกเหรอ เจ้าทำให้ข้าสูญเสียไปมากแล้วเจ้ายังจะพูดอะไรอีกเซี่ยวสื่อเหลียงโกรธขึ้นในทันทีที่กล่าวถึงเรื่องนี้ ฮ่าฮ่าทำไมเจ้าไม่พูดถึงเรื่องที่พวกมันพยายามสังหารข้าล่ะ ในตอนนั้นสามผู้ยิ่งใหญ่ของนิกายผู้ฝึกตนเกือบเดินเข้าสู่ประตูแห่งความตายถ้าอาจารย์อาไม่ได้ปรากฏตัวขึ้นที่นั่นตาแก่บ้านนั่นอาจจะปรี่ออกไปทำลายทะเลนิรันดร์ของเจ้าไปแล้วกู่ตงเฉินเหยียดหยาม เซี่ยวสื่อเหลียงจ้องมองเฉินเซี่ยงด้วยความตกตะลึง เมื่อคิดถึงเรื่องนั้นเขาจำได้ว่าเฉินเซี่ยงสามารถใช้ปราณภายในดินแดนลี้ลับแห่งเต่าทมิฬได้ ถ้าอย่างนั้น ผู้อาวุโสในขอบเขตนิพพานพวกนั้นอาจจะถูกเฉินเซี่ยงสังหาร ถังอี้เชาเองก็หนีรอดมาได้แต่มันกลับไม่เคยบอกกล่าวเรื่องนี้กับผู้ใดเพราะมันน่าอายเกินไป มันไม่กล้ากล่าวถึงเรื่องนั้น เป็นไปไม่ได้ข้าบอกพวกมันแล้วว่าอย่างหนักมือ เซี่ยวสื่อเหลียงกล่าวอย่างมั่นใจ มันรู้ถึงผลที่จะตามมาเป็นอย่างดีหากกู่ตงเฉินและคนอื่นๆถูกสังหารการแก้แค้นของกู่ตงเฉินไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเพราะตาแก่นั่นคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดในนิกายผู้ฝึกตนเจ้าจะไปรู้ได้ยังไง เจ้าคิดว่าข้าอยากสังหารพวกมันงั้นเหรอ ยามนั้นเป็นพวกมันที่ลงมือโหดเหี้ยมทารุณ ดูเหมือนพวกมันจะร่วมมือกับนิกายนักสู้แท้จริงและนิกายเช่าหวู่ ข้าว่าเจ้าไปถามถังอี้เชาเองจะดีกว่า เฉินเซี่ยงกล่าวถามเมื่อได้ยินคำกล่าวของเฉินเซี่ยง เซี่ยวสื่อเหลียงแอบรู้สึกไร้หนทาง ด้วยอายุเพียงเท่านี้เฉินเซี่ยงก็สังหารนักสู้ขอบเขตนิพพานไปแล้วมากมาย ใครกันจะไปเชื่อเรื่องนี้ หากคนเหล่านั้นถูกเฉินเซี่ยงสังหารจริงแล้วเซี่ยวสื่อเหลียงจะทำอะไรได้ เขากลัวผลที่ตามมาที่เขาต้องเผชิญหากลงมือกับเฉินเซี่ยง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ